발이 사고치고 잠수까 지
เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร เป็นบ้าเหรอ
시키 는 건 뭐든 다 할게. 제 발 빨리.
ฮะ เป็นบ้าเหรอ
내 빨리.
เป็นบู้เหรอ เป็นแม่เหรอ ดูขนนี่น่ะ ไปไปแปรงขนข้างนอกกัน
원하는 거 말만 해.
ไป ทำไมแปรงขนนะคะ ตอนนี้ชานมกำลังผลัดขนเลย นี่คือขนที่ผลัดนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องแปรงขนให้เขาทานมมานี่ ทานมมานี่เร็ว ทานมมานี่เร็ว เอาเข้าไป จะเอาตัวมาติดแม่ทำไมอ่ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมด เอาของเล่นมาล่อ อย่าไป <laughs> จะไปไหนเล่นตรงนี้ นี่นะคะจะดึงให้ดู นี่ขนที่ได้นะคะ เยอะมาก